สวัสดีค่ะ น้องสวัสดีกันลูก
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะไปกันที่ไหนกัน
ทะเล
วันนี้เราจะไปเที่ยวทะเลกันนะคะ ตอนนี้เราอ่ามาถึงตรงสะพานตรงนี้แล้วนะคะ สะพานเชื่อมต่อไปทะเล
เราก็ต้องเลี้ยวไปฝั่งนี้
อันนี้เป็นสะพานที่ทำใหม่นะคะ
ที่ทาง มีต้นไม้ประดับด้วย
อันนี้ก็จะเป็นท่า
เรือ
นี่ค่ะ ท่าเรือตรงนี้ ท่าเรือประมงนะคะ ตรงนี้ฝั่งตรงนี้ สะพานเฉลิมชัยค่ะ มาถึงตรงนี้แล้ว ห่างจากบ้านเราไม่ไกลนะคะ ทะเลใกล้บ้านที่สุดก็คือทะเลหาดแสงจันทร์นะคะ หาดแสงจันทร์จังหวัดระยองค่ะ อันนี้เป็นทางลัดเข้ามานะคะ จะมีเส้นหลักอยู่ฝั่งนู้นที่มีนางยักษ์อยู่ตรงข้างหน้าฝั่งนู้นค่ะ อันนี้เป็นมาได้อีกเส้นทางหนึ่งนี่ก็จะมาทะลุซอยนี้ค่ะ
จะไปฝั่งนี้หรือฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนที่เล่นออกกำลังกายนะคะ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นหาดแหลมเจริญนะคะ
แล้วฝั่งนี้
ขวาขวามือจะเป็นหาดแสงจันทร์ค่ะ
เราจะไปหาแสงจันทร์เหรอ
ใช่ ช่วงนี้ป้ายประกาศเยอะหน่อยนะคะ นี่ค่ะ
ว้าวสวยจัง
แล้วเราก็จะมาถึงร้านอาหารที่กำลังดังอยู่ตอนนี้ค่ะ ครัวป้าสายนะคะตรงนี้คนก็เยอะเหมือนกัน
ดังด้วยเหรอ
อันนี้ครัวป้าสายอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นน่าจะเป็นตีน้อยริมเล แล้วก็บารมีหอยนะคะ แถวนี้ใกล้ๆบ้านเรานะคะ
เขาตากอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นปลาหมึกลูกเป็นปลาหมึกแห้ง
อ่า
ที่อ่าอันนี้ครัวลุงละอยู่ฝั่งนี้นะคะ
ต้นคริสต์มาสก็มีด้วย
ครัวลุงละจะน่าจะเปิดตอนเย็นค่ะ
ไอ้ตรงนั้นสวยจังเลยที่ถ่ายรูป
อันนี้ก็จะเป็นของฝากต่างๆนะคะ ที่ชาวประมงเขาทำเอง
จับได้ทำเอง
มีกะปิอ่าปลาหมึกแห้งและปลาแห้งต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นบารมีหอยค่ะอยู่ฝั่งนี้ บารมีหอย
คนเยอะมาก
แล้วก็นี่ค่ะบารมีหอยอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นร้านขายของฝากค่ะ ซ้ายมือก็จะเป็นฝั่งทะเลเลยนะคะ สามารถนั่งฝั่งทะเลได้ อันนี้ ตีน้อยริมเลค่ะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ นี่ซ้ายมือเป็นทะเลแบบนี้เลยค่ะ วันนี้ทะเลก็ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะคะ พายุน่าจะเข้า เป็นสี อ่า นี่หน่อยนึง
ออกน้ำตาลน้ำตา
อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่
ล
ขายของฝากต่างๆ อันนี้เขาก็จะทำปลาหมึกแห้งเอง
นั่นตรงนั้นเขาจะสร้างอะไรเหรอ
ทำตึกใหม่แล้วลูก
ทำไมเขาสร้าง
นี่รีวิวบรรยากาศค่ะ บรรยากาศนะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ
อะไร
มาพักผ่อนหย่อนใจได้นะคะ
ไม่เป็นไรเราสามารถซื้อน้ำได้
เดี๋ยวเราอีกสักพักเราก็จะถึงจุดที่เรามานั่งเป็นประจำแล้วนะคะ
นั่งเป็นประจำตรงไหนเหรอ
มาบ่อยๆ อีตรงต้นมะขามเทศต้นประจำเราเนี่ยแหละ
อ๋อ ต้นมะพร้าวไม่ใช่เหรอ
ต้นมะพร้าวน่าจะร้อนนะวันนี้ เราน่าจะนั่งตรงต้นมะขามเทศกันดีกว่า นี่
ว่าของแท้เราชอบ
ช่วงนี้เด็กๆปิดเทอมเขาก็จะมาเล่นน้ำกันเยอะ
ใช่
โอเคค่ะถึงแล้ว
เลย ตรงนั้นเลย
เอาตรงนี้ละพ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็กินข้าวแล้วเขาก็ไปละ
ใจ
โอเคค่ะ ถึงแล้วนะคะ หาดแสงจันทร์ที่ประจำของเรา ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องแม่ อี Channel คนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ